สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับขิมกันนะคะ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศร้านฮาร์โมนิก้าเขาแบบปรับใหม่ค่ะทำไม ไปกันค่ะ ถ่ายรูปตรงนี้นะคะแล้วก็จะเดินไปค่ะ
아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 따.
อันนี้ my friend นะคะ เรื่องของเราเอง
ก็วันนี้ขอจบไปก่อนนะคะ